สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครู Siriphon Singkham อีกเช่นเคยค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะนักเรียน ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องทศนิยมนะคะ จากคลิปที่แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เรื่องทศนิยมในหัวข้อ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 ในรูปทศนิยม พอที่จะทำใบงานของคุณครูได้ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องทศนิยมนะคะ ในหัวข้อการหาค่าประมาณนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งการหาค่าประมาณที่นักเรียนจะได้เรียนในชั้นป.5 นะคะ ก็มีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วย การหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง และการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ 3 เรื่อง แต่วันนี้ค่ะ คุณครูจะมาสอนใน 2 หัวข้อเรื่องก่อนนะคะ ก็คือการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วย และการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก่อนนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากง่ายๆก่อน พร้อมหรือยังคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อหาวันนี้กันค่ะ เรามาดูการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยกันก่อนนะคะนักเรียน ดูจากโจทย์เลยนะคะ ก็ให้หาค่าประมาณของ 5.2 เป็นจำนวนเต็มหน่วยนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือให้หาค่าประมาณของ 5.5 เป็นจำนวนเต็มหน่วย นักเรียนมาดูที่เส้นจำนวนก่อนนะคะนักเรียน เส้นจำนวนเนี่ยแสดงจำนวนนะคะ ระหว่างจำนวนเต็มหน่วย 5 นะคะ และ 6 นะคะนักเรียน ถ้าหาจำนวนเต็มหน่วย นักเรียนก็ต้องดูที่หลักหน่วยตรงนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของด้านหน้าจุดนะคะนักเรียน หาค่าประมาณของ 5.2 นะคะ ก็ เส้นแสดงจำนวนนะคะก็จะแสดงจำนวน เลขที่อยู่ระหว่างเลข5นะคะเพราะว่าเขาให้หาจำนวนเต็มหน่วย 5.2 ใช่ไหมคะก็จะต้องเริ่มที่5จนไปถึง6นะคะนักเรียนจนไปถึง6เส้นแสดงจำนวนก็จะแสดงจำนวนตั้งแต่ 5.0 5.1 5.2 5.3 5.4 5.5 ไปเรื่อยๆจนถึง6นะคะทีนี้มาดู เขาให้เราหาค่าประมาณของ อะไรคะ 5.2 นะคะและ 5.5 เรามาดูที่ 5.2 กันก่อนนะคะนักเรียนซึ่ง นักเรียนจะสังเกตเห็นได้เลยว่า 5.2 นะคะมันอยู่ระหว่างอะไรคะ มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มหน่วย 5 กับจำนวนเต็มหน่วย 6 นั่นเอง ใช่ไหมคะ ซึ่งฝั่งซ้ายมือนะคะก็คือ เลขจำนวน ส่วนหลักสิบนะคะส่วนหลักสิบคือเลขใดคะนักเรียนก็คือทศนิยม1ตำแหน่งตรงนี้นะคะเลขส่วนหลักสิบ ที่น้อยกว่า5นะคะนั่นก็คือ4 3 2 1 0เนาะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะเราจะให้เป็น ประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่น้อยกว่า นะคะน้อยกว่าจำนวนนั้นหรือน้อยกว่าจำนวนที่เราหานั่นเอง มาดู 5.2 กันเลยค่ะนักเรียน 5.2 นะคะมันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มหน่วยอะไรนะคะที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มหน่วย5และ6นะคะนักเรียนจะ สังเกตได้ว่า 5.2 เนี่ยมันอยู่ใกล้ฝั่งใดมากกว่ากันคะระหว่างฝั่งซ้ายมือคือ 5 และฝั่งขวามือคือ 6 มันอยู่ใกล้ 5 ใช่ไหมคะนักเรียนใช่ไหมคะ 5.2 ตรงนี้นะคะมันอยู่ใกล้จำนวนเต็มหน่วย 5 มากกว่านะคะเพราะฉะนั้น 5.2 นะคะจึงมีค่าใกล้เคียง 5 มากกว่า 6 นั่นเอง นะคะ ดังนั้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ 5.2 นั่นก็คือ 5 นั่นเอง นะคะเราหา ค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยเราก็ต้องตอบเป็นจำนวนเต็มหน่วยนะคะนักเรียนดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยของ 5.2 ก็คือ 5 นั่นเอง ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะนั่นก็คือหาค่าประมาณของ 5.5 นะคะนักเรียน คุณครูจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ฝั่งขวามือนะคะ เราจะต้องดูที่ อะไรคะส่วนหลักสิบ นะคะ เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยนะคะแต่ตัวที่เราจะต้องดูเราจะต้องถอยหลังกลับมาดูอีก1ตัวนะคะนั่นก็คือดูที่ตัวจำนวนหลักส่วน10นั่นเองนะคะ ถ้าหลักส่วน10เนี่ย เป็นเลข5 6 7 8 9นะคะค่าประมาณนั้นจะต้องมีจำนวนเต็มหน่วยที่มากกว่า นะคะมาดู 5.5 นะคะ 5.5 มันอยู่กึ่งกลางพอดีใช่ไหมคะระหว่าง 5 กับ 6 เราถือว่าเป็นข้อตกลงกันนะคะว่า 5.5 หรือตัวส่วน 10 นะคะตัวส่วน 10 ตรงนี้นะคะที่เป็นเลข 5 6 7 8 9 นะคะเราจะถือว่าเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่มากกว่าเพราะฉะนั้น 5.5 นะคะจึง มีค่าประมาณเต็มหน่วยนะคะ ของ 5.5 เป็น 6 นั่นเอง นะคะนักเรียนพอที่จะเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะนักเรียน ทีนี้ มาดู ข้อตกลงการประมาณนะคะนักเรียนเริ่มจากดูที่ เส้นจำนวนก่อนนะคะก็แสดงโจทย์เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะนั่นก็คือ 5.2 และ 5.5 นะคะถ้านักเรียนเนี่ย ดูจากเส้นกราฟนะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ง่ายๆเลยว่า 5.2 มันอยู่ใกล้ฝั่งซ้ายมากกว่านั่นก็คือ 5 นั่นก็หมายความว่าค่าประมาณของ 5.2 เป็นจำนวนเต็มหน่วยคือ 5 นั่นเองนะคะ และ 5.5 เนี่ยมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดีใช่ไหมคะแต่เรามีข้อตกลงกันว่า เลขหลักส่วน 10 นะคะที่ เป็นเลข 5 6 7 8 9 นะคะเราจะถือว่าเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่มากกว่านะคะก็เลยให้ 5.5 เนี่ยอยู่ใกล้เคียงฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะขวามือก็คือฝั่งนี้เนาะก็คือเลข 6 นั่นเอง มาดู ถ้า นักเรียนมาดูนะคะถ้าเลขโดดในหลักส่วน10หลักส่วน10ก็คือตรงนี้นะคะก็คือหลังจุดทศนิยมหรือที่เราเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่1นั่นเองนะคะถ้าเลขโดดในหลักส่วน10เป็นเลข0 1 2 3หรือ4นะคะ0 1 2 3หรือ4ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่น้อยกว่าจำนวนนั้นนะคะน้อยกว่าก็คือฝั่งซ้ายมือของนักเรียนนั่นเองจำไว้นะคะน้อยกว่านั่นก็คือฝั่งซ้ายมือของนักเรียนนั่นเอง และถ้าเลขโดดในหลักส่วน10หลักส่วน10ก็คือตรงนี้นะคะก็คือทศนิยมตำแหน่งที่1นั่นเองนะคะถ้าเลขโดดในหลักส่วน10เป็นเลข5 6 7 8 9นะคะให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่มากกว่าจำนวนนั้นนะคะมากกว่าก็คือฝั่งขวามือนั่นเองนะคะเห็นไหมคะนั่นก็คือ6นั่นเองที่เราได้ทำการหาเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอที่จะเข้าใจไหมคะนักเรียนถ้าดูจากเส้นจำนวนเนี่ยก็คือไม่ยากเลย ถ้าจำนวนที่เขาให้หาอยู่ใกล้เคียงกับฝั่งใดมากที่สุดระหว่างฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็แสดงว่าจำนวนนั้นเนี่ยมีค่าประมาณใกล้เคียงกับฝั่งนั้น นะคะนักเรียนหรือนักเรียนจะจำในส่วนตรงนี้ก็ได้ว่า ถ้าเลขโดดในหลักส่วน10นะคะหลักส่วน10ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่1นั่นเองนะคะเป็น0 1 2 3 4เนี่ยก็คือจะต้อง อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะค่าประมาณจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายมือของนักเรียนนั่นก็คือเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่น้อยกว่านั่นเองนะคะแต่ถ้าเลขหลักส่วน10นะคะมันเป็นเลข5 6 7 8 9นะคะนักเรียน ก็คือมันจะต้องมีค่าประมาณที่ มากกว่านะคะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยที่มากกว่านั่นเองหรือว่ามันจะต้องอยู่ฝั่งขวามือของนักเรียนนั่นเอง ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียน มาดูการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม1ตำแหน่งกันบ้าง ก็ไม่ยากค่ะนักเรียน เราก็มาดูที่เส้นจำนวนก่อนนะคะนักเรียนเส้นจำนวนซึ่งโจทย์ก็ให้หาค่าประมาณของ 1.24 นะคะให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง และโจทย์อีกข้อหนึ่งก็คือหาค่าประมาณของ 1.28 ให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะเรามาดูที่เส้นจำนวนก่อน ตอนนี้นะคะเรากำลังหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นะคะนักเรียนซึ่ง เขาให้หา 1.24 ใช่ไหมคะ 1.24 เนี่ยมันก็จะต้องเริ่มที่ 1.2 นะคะให้นักเรียนดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เป็นหลักนะคะถ้าหาทศนิยม 1 ตำแหน่งนักเรียนก็ต้องไปดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก็คือเลขตัวนี้นะคะเลข 2 1.2 นะคะ 1.24 เนี่ยมันก็ต้องอยู่ระหว่าง 1.2 กับ 1.3 นะคะนักเรียน และเลขที่อยู่ระหว่าง 1.2 กับ 1.3 เนี่ยนั่นก็จะคือ 1.20 1.21 1.22 1.23 1.24 1.25 ไปเรื่อยๆจนถึง 1.3 นะคะทีนี้ เรามาดูเขาให้เราหาค่าประมาณของ 1.24 ใช่ไหมคะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง นักเรียนจะต้องถอยหลังค่ะกลับมาดู เลขในส่วนหลักร้อยนะคะจำไว้นะคะถ้าเขาให้เราหา เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะเราจะต้องถอยหลังกลับมาดู เลขด้านหลังตรงนี้ซึ่งเรียกว่าเลขโดดที่ เป็นอะไรคะเป็นส่วนหลักร้อยนั่นเอง นะคะเรามาดูว่า 1.24 นะคะมันก็อยู่ระหว่าง 1.2 กับ 1.3 ใช่ไหมคะถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า 1.24 มันอยู่ใกล้เคียงฝั่งไหนมากกว่ากันคะนักเรียนระหว่างฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือ อยู่ใกล้เคียงฝั่งไหนมากกว่ากันคะนักเรียนฝั่งซ้ายใช่ไหมคะนั่นก็คืออยู่ใกล้เคียง 1.2 มากกว่า 1.3 นะคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งของ 1.24 ก็คืออะไรคะนักเรียน ก็คือ 1.2 นั่นเอง ยากไหมคะนักเรียน ไม่ยากนะคะ ถ้าดูจากเส้นจำนวนนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือหาค่าประมาณของ 1.28 1.28 นะคะ 1.28 ก็อยู่ระหว่าง 1.2 และ 1.3 เช่นกัน ใช่ไหมคะนักเรียน ถ้านักเรียนสังเกตจากเส้นแสดงจำนวนก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า 1.28 เนี่ยมันอยู่ใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันคะนักเรียนระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มันอยู่ใกล้ฝั่งขวามากกว่านะคะ นั่นก็แสดงว่า 1.28 มีค่าใกล้เคียง 1.3 นะคะ มากกว่า 1.2 นั่นเอง ดังนั้นค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งของ 1.28 ก็คือ 1.3 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เราดูจากเส้นแสดงจำนวนก็จะเห็นได้ง่ายและชัดเจนมาก ไปดูข้อตกลงค่ะนักเรียน มาดูข้อตกลงการประมาณนะคะ ก็ไม่ยาก ก็จะคล้ายๆกับการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยเลยนะคะนักเรียน ถ้าเขาให้เราหาเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง อย่าลืมนะคะ เราก็จะต้องดูที่ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ หรือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นั่นก็คือ 1.2 ใช่ไหมคะ เขาให้เราหา 1.24 ใช่ไหมคะ มันก็ต้องเริ่มจาก 1.2 จนไปถึง 1.3 นะคะ ทีนี้มาดูข้อตกลงของการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เราจะต้องถอยหลังกลับมาดูส่วนหลักร้อยนะคะ นั่นก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ที่เราจะหานั่นเองนะคะ ถ้าเลขโดดในส่วนหลักร้อยนะคะ นักเรียน ส่วนหลักร้อยนะคะ เป็นเลข 0 1 2 3 4 นะคะ ให้ประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งที่น้อยกว่าจำนวนนั้นนะคะ นั่นก็คืออยู่ฝั่งซ้ายมือของนักเรียนนั่นเองนะคะ นักเรียน แต่ถ้าเลขโดดในส่วนหลักร้อยนะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนหลักร้อย ก็คือ ถอยหลังมา 1 ตำแหน่งจากทศนิยม 1 ตำแหน่งนั่นเองนะคะถอยหลังมาก็คือเลขถ้าเป็นเลข 5 6 7 8 9 นะคะให้ประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งที่มากกว่าจำนวนนั้น นะคะก็คือ ปัด ขึ้นนั่นเองจะต้องมีค่ามากกว่า นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน มากกว่าหรือมันจะต้องอยู่ฝั่งขวามือของนักเรียนนั่นเองนะคะก็ถ้าเรามีเส้นจำนวนก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า 1.28 นะคะมันอยู่ใกล้เคียง 1.3 มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีค่าประมาณ เท่ากับ 1.3 นั่นเอง พอที่จะเข้าใจไหมคะ เราไปดูตัวอย่างกันต่อค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างนะคะการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยโดยที่ไม่มีเส้นแสดงจำนวนให้นักเรียนได้ดูกันบ้างนะคะมาดูตัวอย่างที่1เลยนะคะตัวอย่างที่1ก็คือ 19.7 นะคะเรากำลังหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยใช่ไหมคะนักเรียนเราก็ต้องมาดูที่จำนวนเต็มหน่วยตรงนี้ใช่ไหมคะเขาให้เราหาค่าประมาณของ 19.7 เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มหน่วยเนี่ย 19.7 มันก็ต้องอยู่ระหว่างอะไรคะ จำนวนเริ่มต้นคือ 19 ใช่ไหมคะมันก็ต้องอยู่ระหว่าง 19 กับ 20 นั่นเองนะคะก็แสดงวิธีทำนะคะ 19.7 อยู่ระหว่าง 19 กับ 20 ซึ่งคุณครูก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราจะประมาณค่าเนี่ย ของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยเราจะต้องกลับมาดูที่เลขโดดในส่วนหลักสิบนะคะเลขโดดในส่วนหลักสิบเป็นเลขอะไรคะเลข7ดังนั้นค่าประมาณ มันจะต้องมีค่าที่มากกว่าจำนวนที่เราหาอยู่ใช่ไหมคะนักเรียนดังนั้น 19.7 จึงมีค่าประมาณเท่ากับ 20 นั่นเอง นะคะสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของค่าประมาณนะคะนักเรียนตอบ 20 นะคะนั่นก็คือ 19.7 มีค่าประมาณ 20 เนาะก็ตอบ 20 มาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะนักเรียนตัวอย่างที่ 2 คือ 5.02 นะคะเราก็ต้องมาดูที่จำนวนเต็มหน่วยซึ่งจำนวนเต็มหน่วยเขาให้เราหา 5.02 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะรู้ได้เลยว่ามันเริ่มต้นที่ 5 นะคะ เพราะฉะนั้น 5.02 มันก็ต้องอยู่ระหว่างอะไรคะนักเรียน อยู่ระหว่าง 5 กับ 6 นั่นเองนะคะแสดงวิธีทำ 5.02 อยู่ระหว่าง 5 กับ 6 นะคะ แต่เลขที่เราจะต้องดูก็คือเลขโดดในส่วนหลักสิบนะคะ ก็คือถอยหลังจากตัวที่เราหานะคะ เราหาจำนวนเต็มหน่วยอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ถอยหลังมาอีก 1 ตำแหน่งนะคะ ก็คือดูเลขโดดในส่วนหลักสิบมันเป็นเลข 0 ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อตกลงก็บอกอยู่แล้วว่า ถ้าเลขโดดในส่วนหลักสิบเป็น 0 1 2 3 หรือ 4 เนี่ย ค่าประมาณก็จะน้อยกว่าจำนวนนั้นหรือจำนวนที่เราหาใช่ไหมคะ ดังนั้น 5.02 จึงมีค่าประมาณ 5 นั่นเอง ก็ตอบ 5 เป็นเลขไทย พอที่จะเข้าใจไหมคะนักเรียนการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นจำนวนเต็มหน่วยเนาะไปดูตัวอย่างกันต่อค่ะ มาดูตัวอย่างการหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ โดยที่ไม่มีเส้นแสดงจำนวนให้นักเรียนได้ดูนะคะ นักเรียนก็ไม่ยาก เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ก็คือ 0.06 นะคะ ตอนนี้เรากำลังหาค่าประมาณของทศนิยมเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นะคะ ว่ามันเริ่มต้นจากอะไรนะคะ ซึ่งทศนิยม 1 ตำแหน่งในโจทย์นะคะ หรือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นะคะ ในโจทย์ตรงนี้มันคือเลข 0 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเริ่มต้นหรือเลขเริ่มต้นของมันนั่นก็คือ 0.0 ใช่ไหมคะ ไปถึง 0.1 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะทราบได้เลยว่า 0.06 มันก็ต้องอยู่ระหว่างอะไรคะ อยู่ระหว่าง 0.0 กับ 0.1 ทีนี้การดูนะคะ คุณครูบอกไปแล้วนะคะว่าเราจะต้องถอยหลังกลับมาดูนะคะ ถอยหลังกลับมาดูอีก 1 ตำแหน่งนั่นก็คือเราเรียกว่าเลขโดดในส่วน หลักส่วนร้อยนะคะก็คือเลขนี้ใช่ไหมเลขโดดในหลักส่วนร้อยนะคะนั่นก็คือเลข6ใช่ไหมคะซึ่งข้อตกลงบอกว่าเลขโดดในหลักส่วนร้อยถ้าเป็นเลข5 6 7 8 9นะคะค่าประมาณจะต้องมากกว่าจำนวนที่เราหาอยู่ใช่ไหมคะดังนั้น 0.06 จึงมีค่าประมาณเท่ากับ 0.1 นั่นเอง ตอบนะคะก็ตอบ 0.1 นะคะนักเรียน พอที่จะเข้าใจไหมคะไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่2 0.218 เราก็ต้องมาดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่1นะคะนักเรียนทศนิยมตำแหน่งที่1มันเป็นเลข2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนเริ่มต้นที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือ 0.218 มันก็ต้องอยู่ระหว่างอะไรคะอยู่ระหว่าง 0.2 กับ 0.3 ใช่ไหมคะให้เราดูที่ตัวทศนิยมตำแหน่งที่1เป็นหลักนะคะ ตรงนี้ทศนิยมตำแหน่งที่1เป็นเลข2นะคะมันก็จะต้องเริ่มต้นที่ 0.2 ไปถึง 0.3 นั่นเอง นะคะนักเรียนมาดูวิธีทำนะคะ 0.218 อยู่ระหว่าง 0.2 กับ 0.3 นะคะ ทีนี้การหาคุณครูบอกแล้วว่าเราจะต้องถอยหลังกลับมาอีก1ตำแหน่งก็คือมาดูเลขโดดในหลักส่วนร้อย นะคะซึ่งเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นเลข1นะคะข้อตกลงก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อยมันเป็น0 1 2 3 หรือ4นะคะค่าประมาณจะต้องเป็นยังไงคะมีจำนวน เป็นจำนวนที่น้อยกว่าใช่ไหมคะน้อยกว่าจำนวนนั้นหรือจำนวนที่เราหาอยู่นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 0.218 มันอยู่ระหว่าง 0.2 กับ 0.3 นะคะนักเรียนเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็น 1 ดังนั้น 0.218 นะคะจึงมีค่าประมาณ 0.2 นั่นเอง พอที่จะเข้าใจไหมคะนักเรียน ก็ตอบ 2 เป็นยังไงคะนักเรียน การหาค่าประมาณของทศนิยม เป็นจำนวนเต็มหน่วย และการหาค่าประมาณของทศนิยม เป็นทศนิยมตำแหน่ง 1 ตำแหน่งนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนสามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 72 นะคะ จนไปถึงหน้าที่ 75 นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ในการดูคลิปคุณครูหรือว่าฟังคลิปนะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างในหนังสือเรียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ซึ่งตัวอย่างในหนังสือเรียนในเรื่องของการหาค่าประมาณนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 72 จนไปถึง 75 นะคะ จะเป็น 2 เรื่องนี้ที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ นักเรียน หรือถ้ายังไม่เข้าใจก็ฟังคลิปคุณครูซ้ำๆได้เลยนะคะ หรืออาจจะศึกษาค้นคว้าจาก YouTube จากอาจารย์ท่านอื่น คุณครูท่านอื่นที่เขาสอนในเรื่องนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะทำใบงานของคุณครูได้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันต่อค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ